อ๋อน้องโมขอได้อะไรมาครับ แก้วเหรอ อ่านี่นะนี่พ่อมีของเล่นอันใหม่มาให้ดูด้วยเนี่ย เห็นไหมของเล่นอันใหม่ไง เดี๋ยวพ่อทำให้ดูนะนี่แน่น่ะน่ะนู้นลูกดูนะ โอ้มีสิงโตด้วยครับ โอ้มีสิงโตด้วยครับผม ไหนสิงโตอยู่ไหน โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยน โอ้มีพี่เสือดาวด้วยครับอยู่มันเมียวเหมียวเลยนะ ไอ้ยอ มีฮิปโปด้วยครับฮิปโป ไอ้ยอ โอ้มีนกด้วยครับ ไอ้ยอ ไอ้ยอมีนกด้วยนะ โอ้มีลิงเจี๊ยกด้วยครับ เจี๊ยกเจี๊ยกมาแล้ว เจี๊ยกเจี๊ยกมาแล้วครับ เอ้ยเจี๊ยกเจี๊ยกเหมือนน้องภูเขาเลยนะ เหมือนไหม เจี๊ยกเจี๊ยกเหมือนน้องภูเขาเลยอ่ะ ไอ้อ๋อ อ่า เอาเหมือนน้องภูเขาเลยนะเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนนะ โอ้ มีม้าลายด้วยครับ เออยีราฟยีราฟ ยีราฟด้วยครับ โอ้โห โอ้มีช้างด้วยครับมีช้างด้วย โอ้ ได้ไหมจับได้ไหมจับได้ไหม ไอ้โอ้จับช้างได้ไหมครับ โอ้จับช้างเหรอ ไอ้ยอ ไอ้ยอไอ้ยอ ม้าลายมาแล้วครับม้าลาย ไหนม้าลายไหนม้าลายมาแล้ว ไหนม้าลายครับ โอ้ อันนู้ดูที่หลังคาก็มีเอ้ย ตรงนี้ก็มีครับที่หลังคาก็ได้ครับไอ้ยอนี่ไง ม้าลาย ตรงนี้ก็มีครับ โอ้อยู่ที่ใกล้แอร์ก็มีครับม้าลายครับ <laughs> เฮ้นอนยิ้ม ไอ้ลูกไปทำอะไรตรงนั้นครับ นอนตรงนั้นเหรอ ไอ้นอนตรงนั้นนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวพ่อทำให้ดูนะม้าลายนะ โอ้พี่สิงโตมาแล้วครับพี่สิงโตครับผม โอ้ เสือดาวก็มีครับ เฮ้ยอ น้องภูเขาง่วงนอนยังครับ ง่วงนอนยังครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อขอซูมดูน้องภูเขาหน่อยนะ ตืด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  น้องภูเขานั่งทำอะไรอยู่ครับ เออ ซูมเอาซูมเอาตืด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 มาแล้ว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  มาแล้ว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  เอาไฟฉายไปเลยครับ โอ้ไฟฉาย <laughs> ส่องเลยส่องเลย